เจอเขายังไงยังไงฮะ
คือ
ล่าสุดครับ
กินข้าวเสร็จก็แกก็เข้าไปนอนก็บอกว่าเออพรุ่งนี้ไม่ไหวก็
อืม
กลับบ้านพรุ่งนี้จะเอาตังค์ให้สองพันกลับบ้านจะให้ลูกชายไปส่งหมอชิด เออ
อืม
แกว่าพรุ่งนี้ดูก่อนเพราะว่าอาการแกไม่ไหว
คือไม่ไหวคือยังไงฮะ
คือเมื่อวานแกชัก แกชักแล้วก็ น้ำลายออกปาก
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็พุ่งออกมาเป็นเลือดผมก็ล้างก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านนะพี่เสือไปหาหมอหมอก็ให้ยาแกก็ไม่กิน
อืมมามาเจอศพตอนตอนไหนครับ
เนี่ยตอนช่วงเช้าประมาณหกโมง
ตอนเช้าประมาณหกโมง
เราออกมาดูเองใช่ไหมมาเห็นเอง
ไม่ใช่แฟนมันนึ่งข้าวแล้วก็กองดินมันก็บังไงปกติแกจะนอนนอนโน่นอ่ะเจ็ดโมงกินข้าวแกจะออกมาจากเต็นท์แกไง
อ่าอ่า อืม อ่าอันนี้ไม่เห็นออก
ไม่เห็นออก
ก็เลยชะโงกดู
พอดีมาทิ้งขยะเลยยืดเบิง
เออทิ้งขยะไม่เห็นนอนนั่นเออ
อืม
คุยด้วยไม่ได้คนนี้
ไหวไหนไม่ไหวแล้วก็ไอข้างนอกอีก
บุกจะออกมาหาขอความช่วยเหลือ
ออกมาเนี่ย ออกมาที่เกิดเหตุ
ครับครับผม
เข็มเลยนะ
ครับผมทำกับลูกกับเมียผมเนี่ยแล้วแกก็มา
ญาติเขามา
ประมาณประมาณเนาะ
หกโมงกว่า
หกโมงกว่า
เพราะหนูลุกขึ้นมา
ที่ออกวอนั่นน่ะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นรถไปเลย
เดี๋ยวไปกับน้าเลยเดี๋ยวไปช่วยน้าสองคน
ขึ้นไปดิขึ้นไปลากเข้า